ชวดสบายดี
สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเตียงคำนากาย <laughs> มื้อนี้มาอยู่ในซองของเตียงคำนากายมื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับ เดินทางมาที่เมืองยมราช เมื่อกี้ก็มาจากนากายนั่นแหละกะเตียงคำบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งยังคงความอุดมสมบูรณ์ยังคงความเก่าแก่ไว้อยู่ให้เราได้เห็น นั่นก็คือหมู่บ้านนาฮีซึ่งด้านหน้าตอนนี้กำลังมีเรือมารับมอเตอร์ไซค์ข้ามแม่น้ำอันนี้น้ำอยู่ก็คือ
น้ำเซ
น้ำเสเห็นบ่ ว้าย สิมั่นใจอยู่บ่อันพนักงานอันแก้เรือนี่แก้รถนี่
อันนั้นท่านผู้ชมก็จะพา อ้ายใหญ่ซึ่งว่าเพิ่นเดินทางมาแต่ไกลพุ่นละเดี๋ยวเราจะข้ามไปเบิ่ง จุดกำเนิดของช่องเตียงคำนากายเนาะที่ไอ้แขกผู้ไทยดำเพิ่นเอาไป เขาเอิ้นว่า ซุกดันให้ Baotieng คำนี่ได้มีชื่อ อยู่ในโลก
2 ปีก่อนโควิดมาก็เลย เฮาก็เดินทางเข้ามาที่สปป.ลาวบ่ได้ก็เลยนี่เตียงคำนากายนี่แหละก็ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆที่ส่งคลิปไปให้เฮา เฮ็ดให้คนไทยได้เบิ่งอยู่ทางผุนอยู่ในช่องเฮานำนะครับนะฮะ กะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่บ้านนาฮีเลยนะครับ ไปเบิ่งเดินเป็นจังไดนะฮะเห็นแต่เตียงข้ามมันส่งให้เบิ่ง <laughs> แต่ยังมาอยู่ แต่ที่สำคัญตอนนี้เฮาจะเอารถข้ามไปจังไดนะครับ ไปเบิ่งกันพุ่นมาแล้ว
นี่ พวกเรา จะเอารถ ขึ้นเรือนี่ข้ามไปเนาะเพราะว่าในยามฝนนี่น้ำมันจะไหลท่านผู้ชม เราจะต้องเอารถนี่ใส่เรือนี่ข้ามไป ถ้าเป็นยามแล้งเพิ่นจะเฮ็ดขัวข้ามเนาะ นี่
ปิด
ล่างเข้าไปมันจะออกง่าย
ที่หลังวะได้2 คันคนนี้3คนได้ยินบ่
ได้
รับประกันโต น่าจะเกาะเรือแล้วก็ตีไปเลยเนาะ น้ำมันเลิกอยู่บ่
บ่จ้างข้ามก็ได้
โอ้ยางข้ามก็ได้
จ้างข้ามก็ได้
ยางข้ามก็ได้เนาะ
ลอย
เอาบริการเท่าใดนี่ คันละ ร่วมหมดเลยนี่เท่าไหร่
ทางไปทางกลับ
ทั้งไปทั้งกลับ
50,000
โอ้50,000เนาะโอเคโอเคไปกลับ50,000เนาะ
แล้วมาเลยเหรอวะทั้งคนทั้งรถเหรอวะ
แล้วหมด50,000
ค้ำนู้นมาดิตัวค้ำไปเลยตัวเฮ็ดได้เลย
มานั่งมา
พุ่นบาทนี้ ຮອດແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ Baotieng ຄຳກໍມີແຂກຮັບເຊີນພິເສດເນາະ ທີ່ເດີນທາງມາຈາກຝັ່ງໄທພຸ້ນແຫຼະ ທີ່ວ່າເພິ່ນຢາກມາເລາະມາທ່ຽວມາຊົມໝູ່ບ້ານນາຮີຫັ້ນນະ.
ภูเขาล้อมรอบ โอ้บอนนี่บอนได้ล่ะผู้สาวได้ล่ะ
<laughs> ຕອນທ່ຽງບໍ່ມີຫຼາຍ
สาวก็ได้ผู้ใดอยู่แต่ในบ้านผู้ใด
ມີຢູ່ສອງບໍ່ທີ່ເພິ່ນໃຊ້
เขากินวะ
ແມ່ນແຫຼະ
คือป่านี่
ຢູ່ແຖວນີ້ເພິ່ນຍັງໃຊ້ໄມ້ຂໍ ເພິ່ນຍັງໃຊ້ໄມ້ຂໍຢູ່ໃນການຕັກ. ຊ່ວງນີ້ໂອ້ ນ້ຳຫຼາຍແລ້ວ ເພິ່ນປັບປຸງໃໝ່ ມາຊຸດກ່ອນບໍ່ໄດ້ເຈີ
ມາຊຸດກ່ອນບໍ່ເຫັນຮອດນ້ຳ.
ແມ່ນແຫຼະ ມັນນ້ຳຍາມແລ້ງເດ້ ມັນແຫ້ງ.
ມັນໜ້າແລ້ງເນາະ.
ຕອນແລງໆເຂົາເຈົ້າມາຕັກ
ຄັກສຸດໆເລີຍ. ຖືກ້ອງເຮົາดิ บรรยากาศข้างหลังมา โอ้ย ถ้าใส่คุแล้วก็ลงนี่เนาะ
ໄວ້ຢືມຄຸເຂົາມາບໍ່?
บ่ต้องก็ได้ ให้เบิ่งบรรยากาศซื้อแต่ที่สำคัญก็คือนะครับ ผมจะให้เพื่อนเห็นด้านหลังผมครับเบ็ดเก่าสุดยอดเลยครับอ๋อสุดยอดเลยข้าไปกับกระเป๋ามันนะสุดยอดเลยครับสุดยอด เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่นี่คือเรียกว่าภูเขาหินปูนล้อมรอบเกินได้ว่าเป็นหมู่บ้านลับแลเลยก็ว่าได้นะครับหมู่บ้านลับแลเลยก็ว่าได้นะฮะแต่ไฟฟ้าเข้าแล้วนะครับ ไฟฟ้าเข้าแล้วต่อไป
ມາແສມາແຕ່ໜ້າບໍ່?
ความสะดวกสบายก็น่าจะมีขึ้นนะ
ເອີ
อยากอยู่เสพบรรยากาศในรถนี่ครับ แต่ที่ลาวครับ
ไปไหนไปทั่วไปเลย
ไปวัดไปจังเลาะยายขนม
นี่ก็ได้บ่เฮ้ย
ໄດ້ບໍ່ໄດ້ ຈອດກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ອ່ະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ມາບ້ານນາຮີນີ້ ມາຍາມໃດກໍບັນຍາກາດຍັງອົບອຸ່ນຄືເກົ່າເນາະ ມາທ່ຽວຄັ້ງໃດກໍແມ່ນຍັງມີຄວາມສວຍງາມຄືເກົ່າ.
อ๋อนี่มีฮอดอะไร
เดี๋ยวฟังนี่เลย
พอแล้ว สารยังนี่
ขึง
ทางกระโดดขึง
โอ้สารกระด้งขึง
สารกระด้งขึง
หากระก้อนี่เนาะอันนี้ลูก
เอา
โทษเอาลูก
ลูก
เออเอาไอ้ คุณพ่อเอิญมานะฮะเอิญมาฮะ
ลูกสาวเอ้ยมาเอาขนม
ไหม
ได้ขนม
ผู้ชายน้องเด้ โอ้ยเอาน้องเด้ ลูกเด้
เอาขนมไว้ เอา
เบิ่งเนาะ ยังพงกอก
เอาเลยเอาเลย
มันมีงาน
เนาะ ไม่ใช่มุกดานะผู้เห็นแน่น
ก็
ลูกดีครับ เฮ้ย
ไปนะไปหา โอ้ก่อใหม่มันตรงนี้ ฮ้อนแม่แก้เชื้อ ไปทางไหนเห็นแม่งานเลย
จักสาร
สารเผลือสารผือ
ตาเสือขึง
กระด้งขึง
เออ
กระด้งขึง
กระด้งขึงช้อน
ช้อนลูกเขียด
โอ้
กระด้งขึงเอาไปซ่อนกบซ่อนเขียด ดีแล้ว มีไฟฟ้าได้ก็สบายเปิดพัดลมสบายเลยเนาะวันนี้เนาะ เปิดพัดลมโทรทัศน์โอ้ย เหลือแต่อินเทอร์เน็ตแล้วบัดนี้
เนาะ
ฮ้อนเนาะวันนี้เนาะโอ้กระดอก
ข้าวเคย นี่แหละมันคือเห็นหน้า
เจ้า
ทำให้แล้วก็แสดงพ่ออยู่นี่
เฮ็ดหน้าแล้วแล้วเนาะ
ยังหมดแล้ว
ยังหมดแล้วเนาะ
ยังคาน้ำ
ข้างล่างเลย
เจ้าเจ้า
คนโตคนบ่ทาน้ำนี่ เขาเจ้าจะดูดขึ้นกระแดงไม่แล้ว
บ่
ดูดน้ำขึ้น
หมอนั้นไปลุยเอาแต่เครื่องมาขายหมดแล้วเนาะ
พบแล้วบ่เท่าเนาะ งูเคยมานะพบแล้วบ่
อัน
เคยมาเมียใหม่
อันน่ะเพิ่นนั่น เดือนใดเพิ่นมาผูกแขนนะ
เดือน 6
ผูกแขนตัวหมู่ข้างแน่บ่ ปัจจุบันนี้เพิ่นอยู่นี่นะเดี๋ยวนี้เนาะ เพิ่น
เท่าเท่านั่งชื่อเอา
ก็บ่จื้อเท่ากับพ่อเป็นพ่อครูบา
ยกเตียงไปแล้ว
แจกขนมไป
แจกขนม
ใช่
เอาผู้ใดเอาผู้อันน่ะแม่หางอัน
ลูกหนึ่งเนาะ
ผู้ห้ามน้ำมันตอนนั้นแหละเนาะ โอ้ไปไป เออ ให้เขาหรือเปล่าคุณ
จักได้แล้วบ่ขนมอ้าย ยังบ่มาไว้บอกเขามาไปมีบ่หมู่ฮะ มีบ่หมู่ฮะ ผมว่า ใส่มาเอา มาไว้ มาเอาขนม มาไว้ หูความ เก่งเก่งเก่ง บอกเขาเด้อ มาเอานะอ้ายเด้อ เห็นเด็กน้อยเด้อ บอกเขา อยู่ไส ทางไหนลูก อยู่หั่น เอาไปมือ ฮะ เพื่อนไป
นั่งที่ใส่เพื่อนล่านะ เพื่อนเท่ามาเมียนะ
ขอบใจเด้อ ขอบใจขอบใจ
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะพ่อเฒ่าเนาะ ดนเติบแล้วบ่ได้เห็นเดียวตั้งแต่มือบุญ
มาสัมภาษณ์
ตั้งอันนี้ลูก เอาล้างแล้วมือฮะ เอาบ่ล้างก็เอาไว้เอานี่เอาลูกเอาไว้ก่อนเอา มือเพิ่นเปื้อนขี้ตุ่มเพิ่นแหละอยากไปล้างมือก่อน
ป้าไว้แล้วขึ้นไปล้าง
พี่ หน่อไม้นี่เนาะไปหาไก่แท้หอนี่ เข้มห่วยพุ่นเนาะ หน่อขาวๆเลยนี่ท่านผู้ชม โอ้ยเป็นตาแซ่บซะได้นี่นะ โอ้
แกงเครื่องมัน พอแซ่บ
บุซันก็บ่เอาอีกแล้วก็บ่ล้างมือนะ เอาแม่ พี่ให้แม่ทางพี่ เบิดเลย
ขอบใจ
ให้เบิดเลย ຜູ້ນ້ອຍໄປໜ້າພຸ້ນເນາະ.
ไปหน้าไป
ไปเมื่อให้มันนา
ໄປເມືອໄຮ່ເມືອນາເບິດ.
ເຂົາຢູ່ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນ ບໍ່ເຫັນມັນ.
ເອີ
ผมออกเรื่องบอลคนไทยนะ
ແມ່ນ ເພິ່ນເຮັດຄລິບ ເພິ່ນເຫັນເຮົາມາງວດກ່ອນເດ້ ເພິ່ນເຫັນເຮົາມາງວດກ່ອນ ເພິ່ນແຫຼະສົນໃຈ ກໍເລີຍຢາກເຂົ້າມາທ່ຽວມາເບິ່ງ ມາຊ່ວງນີ້ໄປແຮງຄັກ ໄດ້ຂີ່ແພອີກ. <laughs> ໄຟຟ້າເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍຕອນມື້ບຸນເດ້ເນາະ ຕອນເຮົາມາມື້ບຸນຫັ້ນ ມື້ບຸນເຮົາກໍມາໄດ້ຈ້າ ເຂົ້າມາແລ້ວ. ນີ້ແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ທີ່ເພິ່ນຢູ່ໃນຊົນນະບົດເນາະ ຢູ່ໝູ່ບ້ານທີ່ວ່າມີພູຜາເນາະ ພໍ່ເນາະ ອ້ອມຮອບເລີຍ.
ມີຜາຮອບ.
ເອີ
ມີແຕ່ພູ ມີແຕ່ພູແຕ່ຜາຮອບເລີຍນະບ້ານ.
ເຮົາລະລືມແລ້ວ ອັນນ່າ ປີເພິ່ນສ້າງນະ ປີໃດເກາະ ສ້າງພະທາດນະ?
1812.
1812.
1812 ທ່ານຜູ້ຊົມ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນພະທາດທີ່ເກົ່າແກ່ເນາະ. ນີ້ເຫັນບໍ່ ເພິ່ນຟັງວິທະຍຸໄດ້ລາຍການນັ້ນທາງນາກາຍຢູ່ອະ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ອັນເດ
ຟັງມາໃສ່ນາກາຍຟັງ.
ເອີ ໄດ້ໝົດເນາະ.
ໄດ້ໝົດ ຕາແຂກ.
ເອີ
ກອງທັບ.
ນີ້ອາຫານ ໂອ້ຍ ອາຫານ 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 ອາຫານບ້ານນາເນາະ ໜໍ່ໄມ້ແຊບໆເລີຍ ຄັກອີ່ຫຼີ. ກິນຫຍັງຕອນທ່ຽງນີ້?
ກິນໜໍ່ໄມ້.
ກິນໜໍ່ໄມ້ນີ້. ເອີ ເພິ່ນ ອາຫານເພິ່ນ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນກໍຊິກິນໜໍ່ໄມ້ນີ້ແຫຼະ.
ກິນແລ້ວມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີ.
ອືມ.
ເຫຼົ້າເຂົາ.
ອະນຸຍາດຖາມເນາະ ໂຕນີ້ມັນເປັນບ້ານນ້ອຍ ບ້ານນາຮີເນາະ ແຕ່ຂຶ້ນກັບເມືອງມະຫາໄຊ ແຕ່ມີພູແພນໂຕນີ້ນະ ມີພູແພນໂຕນີ້ ແລ້ວເຮົາໃຊ້ເວລາເດີນທາງໄປຫາບ້ານຊ່ອງເນາະ.
ທີ່ພູແພນ.
ເອີ
ພູນະ
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນພູແພນ.
ພູແພນ ເດີນທາງໂຕນີ້ບໍ່? ເຮົາເດີນທາງໄປບ່ອນອັນຊິໄປລົງໃສ່ຊິມອັນບ້ານຊ່ອງຫັ້ນນະ.
ໄປໂຕນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ໄປໂຕນີ້ເນາະ ໃຊ້ເວລາດົນບໍ່? ເຈົ້າເຄີຍໄປບໍ່?
ເຮົາບໍ່ດົນປານໃດແຫຼະ ຜູ້ຊາຍ
ເພາະວ່າບ່ອນອັນທີ່ວ່າຕຽງຄຳແຄບເຂົ້າໄປແບບເຮືອນອັນທີ່ວ່າຈັກປີຫັ້ນແຫຼະ. ໝູ່ບ້ານຫຼັງນັ້ນອີກ
ຢູ່ຟາກຜາເບິ່ງນີ້ແຫຼະ.
ຟາກຜາເບິ່ງນັ້ນນະ.
ບໍ່ໄກປານໃດ ປະມານບໍ່ຮອດຊົ່ວໂມງ ຜູ້ຊາຍໄປ.
ເຂົາເຈົ້າຍ່າງໄປ ແຕ່ເຮົາຈະໃຊ້ເວລາເດີນທາງໃຊ້ລົດໄປທາງປະໜາມເນາະ. ອອກໄປທາງຄຳພະແລ່ງພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາຈະໄປທາງເສັ້ນຕົວນັ້ນແຫຼະ ແຖວບ້ານກຸຫຼວງ.
ໄກຢູ່ເນາະ.
ໄກ
ໄກຢູ່. ອັນນີ້ຄືເປັນພາເຂົ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ພາເຂົ້າທີ່ວ່າມາຢາມແລ້ວຕ້ອງໄດ້ແຕ່ງເປັນພາເຂົ້າພາປາແຫຼະ ກິນຄຳໜຶ່ງສອງຄຳກໍແມ່ນຕ້ອງໄດ້ກິນເນາະ ເພື່ອເປັນນ້ຳໃຈນະ
ມັກມີ
ຄົນລາວເຮົາແບບຊີ້ແຫຼະ.
ເມືອງຈັກເທື່ອ ພາໄປຍົມມະລາດຈັກເທື່ອ?
ຖືເພິ່ນແຕ່ງເຂົ້າໃຫ້ກິນໄປຊິຈັກເທື່ອອະໄລແຂກ?
ແມ່ນບໍ່ ເຮົາຕ້ອງກິນເນາະ. ໂອເຄ ເທື່ອຫຼັງແຕ່ງເຂົ້າເຮົາຕ້ອງກິນກ່ອນ.
<laughs>
ເຮົາກໍຍາກ ເວລາມາທາງກໍຍາກ ມີຫົວ
ເຮືອຕົວໃດ?
ກິນມັນບ້ານ ກິນກັນ ກິນມັນນອກ.
ສາມຄົນນີ້ທັງລົດ.
ໂອ້ຍ ຈັ່ງຊີ້ລະແຊບ.
ໃຫ້ຄ່າບໍລິການໄປກັບ 50 ພັນ.
อันนี้น้ำมันขึ้นหรือว่าน้ำมันลง น้ำลงเนาะ ธรรมดา